นับตั้งแต่วันตี้น้องจีจ้าได้ฮับต๋ำแหน่ง น้องจีจ้าฮู้สึกภาคภูมิและภูมิใจ๋ ตี้ครั้งนึ่ง น้องจีจ้าได้ดำรงต๋ำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ เสียงประกาศดังกึกก้องจากพิธีกร ได้ประกาศดังในหัวใจ๋ของน้องจีจ้า ว่าได้ฮับต๋ำแหน่งรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 หนูน้อยลำไยละปูน ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2564 น้องจีจ้าต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ ผู้จัดงาน ผู้ตี้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ตี้เล็งเห็นความรู้ ความสามารถของน้องจีจ้ามาตลอด ขอขอบพระคุณ คุณพ่อ คุณแม่ ตี้จ้วยผลักดันและส่งเสริมน้องจีจ้า ขอขอบพระคุณ คุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ตี้คอยส่งก๋ำลังใจ๋และส่งรอยยิ้มหื้อน้องจีจ้าเสมอมา บ่ว่าน้องจีจ้าจะสมหวังหรือผิดหวัง ทุกคนพร้อมอ้าแขนและกอดน้องจีจ้าเสมอ ขอบคุณคุณครูทุกท่าน ตี้ทำหื้อน้องจีจ้าประสบความสำเร็จในวันนี้ และตี้ขาดบ่ได้ น้องจีจ้าต้องขอขอบพระคุณ เทศบาลตำบลบ้านธิ ตี้จ้วยเป๋นผู้สนับสนุนหลักหื้อน้องจีจ้า ในก๋านประกวดหนูน้อยลำไยละปูน ในปี๋ตี้ผ่านมานี้ตวยเจ้า และในวันนี้ น้องจีจ้าขอต้อนฮับ หนูน้อยลำไยละปูนคนใหม่ เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกั๋น ครอบครัวตี้มีจื้อว่า หนูน้อยลำไยละปูน น้องจีจ้าฮัก และขอส่งก๋ำลังใจ๋หื้อปี้ๆ เปื้อนๆ น้องๆ ทุกคน บ่ว่าเฮาจะชนะ หรือว่าเฮาจะผิดหวัง ขอหื้อทุกคนจงภาคภูมิใจ๋ ว่าครั้งนึ่ง เฮาได้กล้า กล้าตี้จะชนะใจ๋ของตนเอง และสุดท้ายนี้ น้องจีจ้าต้องขอขอบพระคุณ ผู้ตี้อยู่เบื้องหลัง และคอยผลักดันคนสำคัญคนนึ่ง ตี้ทำหื้อทุกคนได้ฮู้จักน้องจีจ้า ตั๋วน้อยๆ เสียงน่าฮักน่าฮักคนนี้ได้ นั่นก็คือ สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ ควีนอะคาเดมี่ ตี้มีครูน่าฮักน่าฮัก อย่างครูพี่แอนเป๋นผู้สอน ทำหื้อน้องจีจ้ามายืนอย่างสง่างามในเส้นทางสายนี้ ขอขอบพระคุณ โอกาสตี้ทำหื้อเฮาทุกคนได้มาเจอกั๋น วันนี้น้องจีจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับต๋ำแหน่งหนูน้อยลำไยละปูนคนใหม่ จงรักและรักษาตำแหน่งนี้อย่างภาคภูมิใจ๋ เพราะนี่คือหัวใจ๋ของป้อแม่ปี้น้องชาวจังหวัดละปูน จงสานต่อเจตนารมณ์ของกองประกวด จ้วยกั๋นประชาสัมพันธ์จังหวัดละปูน และจ้วยกั๋นเป๋นต้นแบบตี้ดีหื้อกับเยาวชนทุกคน เพราะนี่คือหน้าตี้ตี้ป้อแม่ปี้น้องทุกคนมอบไว้หื้อแด่คุณ น้องจีจ้า เด็กหญิงรุ้งรดา ปันสีทอง หนูน้อยลำไยละปูน ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2564 ขอบคุณเจ้า